ไอ้จันมาถูหลังไอ้จันสิ
น่ากลัวมึงอะ
น่ากลัวตรงไหนวะ น่ากลัวจริงวะ
กระจกขวัญเสียหมดแล้วมั้งไหนดูดิ ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วเดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำให้หมดโอ่งเลยแต่โอ่งนี้นะ
โอ่งแค่นี้มึงไม่ต้องอาบหรอก
อ่ะงั้นเข้าทางไม่อาบ
เดี๋ยวสกปรกสม่ำเสมอจริงๆนะมึงอะ
มาเอาสบู่มาถูมือ
เอาสบู่มาถูหมู
ใครหมู
มึงไง
ทำไมเป็นกูอีกแล้วสบู่เบนเนท C&E ตัวนี้ใช้ดีมากใครเป็นสิวนะก็ช่วยลดสิวได้ด้วยใช้แล้วผิวสะอาดจริงอะไรดีบิ่มก็ว่าดีค่ะเป็นไงกูเหมือนพี่บุ๋มยัง
ช่างกล้าเทียบเนอะกูละสงสารพี่บุ๋มจริงๆมาถึงตากูบ้าง
ยังไม่ถึงคิว
ยังอีกเหรอ
ยังค่ะ เอ้า
มาโดนกู
โอ้ยใช้แล้วผิวสะอาดมาก
มาถึงตากูสักที โอ้ผมเปียกแล้วยังรออ่ะ
กูว่าเหมือนเมือกปลาไหลมากกว่านะ
พูดสักข่าวเลย นี่กูก็มีสบู่ส่วนตัวเหมือนกัน
ยังไงว่าไป
สบู่เบนเนตอโรมาช่วยระงับกลิ่น
อ่ะงั้นเริ่มจะกลิ่นปากมันก่อนเลย
กูหมายถึงกลิ่นตัว เพื่อขาหนีบรักแร้ดำมาช่วยขาวขึ้น
อ๋อ
แถมใช้แล้วยังสะอาดสดชื่น
ซีนมึงนี่กูจะเป็นลม
อะไรดีดำก็ว่าดี
แหมว่าแต่กู เดี๋ยวกูล้างตัวให้
โอ้ยเดี๋ยวกูอาบเอง
ก็อยากช่วยอ่ะ
มันเข้าหน้าเข้าตาเนี่ยเดี๋ยวกูอาบเอง เดี๋ยวโอ่งไปคืนแม่ก่อน
ขโมยยันโอ่งแม่ต้องเป็นคนยังไงว่ามึงอะคงจะเจริญหรอก
แล้วใครเป็นคนต้นคิดอ่ะ
จะเป็นใครได้ล่ะกูเอง
นั่นไง